ไร้เงาญาติรับศพคนฆ่าน้องจีจี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่เป็นตัวแทนครอบครัวชัยวณิชยาได้เคลื่อนย้ายร่างของนักเรียนเตรียมทหาร ภูมิพัฒน์ ชัยวณิชยาหรืออิคิว จากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตใส่ในโลงศพสีทองก่อนนำขึ้นรถตู้เดินทางออกไป ส่วนจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไหน ทางญาติจะเป็นคนโทรบอกเจ้าหน้าที่ที่เคลื่อนศพระหว่างทาง ว่าให้ไปไว้ที่วัดไหน ขณะที่ทีมข่าวพยายามสอบถาม เจ้าหน้าที่ที่ขับรถเคลื่อนศพบอกเพียงสั้นๆว่าไม่สามารถบอกได้ว่าไปวัดไหนเป็นความลับของครอบครัวผู้เสียชีวิต บอกเพียงแต่ว่าเป็นวัดหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเท่านั้น ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ร่วมกดติดตาม Thainewsasia Channel ทุกข่าวทุกความรู้สึกในทุกๆช่องทางการรับชมด้วยนะคะ